โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลก ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2536 เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน ขัตติยราชนารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ3รอบ ต่อมาคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2553 ให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินงานโครงการพัฒนาโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย ให้เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาค ภายใต้การบริหารงานโดยดร.วันชัย อยู่ตรง ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลก เป็นโรงเรียนสหศึกษาแบบพักประจำ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ครอบคลุมพื้นที่บริการ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ได้แก่ จังหวัดกำแพงเพชร ตาก นครสวรรค์ พิจิตร เพชรบูรณ์ สุโขทัย อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก มีนักเรียนจำนวน 720 คน 30 ห้องเรียน ห้องเรียนละ 24 คน มีเป้าหมายในการพัฒนาบ่มเพาะนักเรียนผู้มีความสามารถพิเศษ ให้มีคุณภาพระดับเทียบกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของนานาชาติ เพื่อกระจายโอกาสให้กับนักเรียนผู้มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนจากครอบครัวทุกระดับฐานะที่มีความสามารถ ได้เข้าศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองด้วยหลักสูตร และวิธีการที่ออกแบบขึ้นเป็นเฉพาะให้มากขึ้น หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลก เป็นหลักสูตรที่ครอบคลุมตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และตามแนวทางหลักสูตรโรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาค เน้นวิธีการจัดการเรียนการสอนด้วยการลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนสามารถเลือกเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามความรักความถนัด และความสนใจได้ เมื่อจบการศึกษา นักเรียนแต่ละคนจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่ต่างกันไป ตามศักยภาพและความถนัดของตนเอง ผลสำเร็จที่ผ่านมาของโรงเรียน ผลการประเมินการศึกษาระดับนานาชาติ Program for International Student Assessment หรือ PISA ในการอ่านคิดวิเคราะห์และการคำนวณสูงกว่าระดับประเทศ ปลูกฝังให้นักเรียนของเราเป็นผู้นำทางวิทยาศาสตร์ในอนาคต นักเรียนของเรามุ่งมั่นสู่เป้าหมายการศึกษาในมหาวิทยาลัยด้านการวิจัย และสถาบันวิจัยทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ นักเรียนจำนวนมากได้รับทุนต่างๆจากรัฐบาลไทยหรือต่างประเทศ หลังจากสำเร็จการศึกษา นักเรียนจะเป็นนักวิจัย นักประดิษฐ์ที่มีทัศนคติที่ดีต่อโลก และมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะรับใช้ประเทศชาติ